สวัสดีครับก็ผมแบงค์กับ caster ผมนะวันนี้แคสเกม Dragonball Legends ครับผมนะ วันนี้ผมจะเปิด Gasha ใหม่ Gasha Master Pack สอง เพิ่ม rate drop เอช พี and อี เอ็กซ์ rate drop คูณสองนั่นเองครับผมนะ ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่เปิดแล้วผมนะ พอดีเกมนี้แจกเพชรมาให้เปิดได้พอดีก็เลยว่าจะมาลองกันครับผมโอเค แล้วก็แต่ว่าก่อนที่ผมจะมาเปิด Gasha ใหม่นี้ ผมขอไปเปิด Gasha หนึ่งก่อน เพราะว่าเพิ่งจะได้ตั๋วมาครบครับผมนะ ก็คือ Gasha Ultra Ticket Summon ผมนะ Gasha นี้ถ้าเกิดท่าน login ครบ เจ็ด วัน ท่านก็สามารถได้ตั๋วมา แล้วสามารถเปิด Gasha การันตี Sparkling อันนี้ได้เลยครับผมนะ ผมยังหวังว่าอยากจะได้ไมค์อยู่นะ ไมค์ Sparkling อ่ะเออโกฮังอนาคตนี่ผมได้จน สาม ดาวแล้วอยากได้ไมค์บ้างอะไรบ้างเออโกเดนครูดก็ได้นะเผื่อทำทีมฟิวชั่นกับโกจิต้าอะไรแบบนี้ครับผมนะ แต่ก็มาเริ่มกันเลยผมนะ Gasha แรกตั๋วคูปองการันตีผมจะได้อะไร การันตี Sparkling ใช่ไหมเอามา ขอใหม่ come on โหลดใหม่แปลว่าตัวใหม่เยี่ยมผมได้ Sparkling ตัวใหม่แล้ว ปัญหาคือจะเป็นตัวอะไร ไม่ไม่ไม่อยากได้สาวๆมาร่วมทีม <laughs> อยากทำทีมสาวๆผมนะ มาลองดูจะได้ไหมไหมมา ไม่นะไม่เอาทรังนะทรังนี่ไม่อยากได้มาก อยากได้ไมหรือไม่ก็โกเทนครูสโอ้ Spirit Bomb ทรงพลัง ไป มาดูผมน่าจะได้อะไร เออตาย อืมล่วงฟรีเซอร์ โอเค ไม่ come on ได้โกเทนครูสโอเค โอเค โอเค ทำทีมฟิวชั่นได้อยู่ ไม่เป็นไร โกเทนครูสใช้ได้ ถือว่าโอเค อยากได้ไม้มากกว่า แต่ก็โอเค ตัวใหม่ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมนะ ได้มาแล้วโกเทนครูดครับผม เผื่อทำทีมฟิวชั่นผมก็จะทำได้แล้ว โอเค งั้นก็ผ่านไปครับผมนะ ก็เดี๋ยวต้องเก็บอีกเจ็ดวันใช่ไหมก่อนจะได้อีกรอบหนึ่งหรือไม่ได้แล้วอ้าวแม่งหายไปเลยเว้ย อ๋อ เดี๋ยวต้องรอได้ตั๋วก่อนมันค่อยขึ้นมา โอเคงั้นไม่เป็นไร แล้วมันก็มี Gasha Legend Yellow ด้วยผมนะ ตำนานสีเหลือง สีเหลืองเทพๆก็มาเอา ผมยังไม่มีฟรีเซอร์ไปคูฮังเลย แล้วผมก็มีตั๋ว Master Z แพ็คหนึ่งด้วยนะ มันมีแพ็คสองมาใหม่ มีแพ็คหนึ่งด้วย งั้นเปิดแพ็คหนึ่งก่อนละกัน single summon ไม่การันตีใช่ไหมตัวนี้น่าจะไม่การันตี ตัวใหม่ด้วยนะ Sparking เหรอ ไม่มั้ง เฮ้ย Sparking เหรอ ตัวการันตีเหรอสงสัยการันตีว่ะท่านนะมาดูว่าผมจะได้อะไรเป็นตัวใหม่ด้วย ผมยังไม่ได้ เพราะมันโหลดด้านซ้ายผมนะ โอ้ Golden Pool เฮ้ย ดีเหรอ ตัวดีเหรอ มันแลดูเนี่ยเป็นตัวดีมากเลยเนี่ยมาดูว่าได้ตัวอะไรผมนะ โอ้ไซยาสามโงกุล เฮ้ย ตัวอะไรวะ what ตัวอะไร มาขนาดนี้ตัวอะไร ซุปเปอร์เบจิต้า ดีเหรอ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ tier ไหนนะ ขอเช็คแป๊บ <laughs> อยากจะรู้ว่ามันอยู่ tier ไหนผมนะตัวนี้ คือมันขึ้นมาขนาดนี้มันดีมากเลยไง ไม่แน่ใจเหมือนกัน เช็คก่อน เอ่อ tier สองครับผมนะ มันก็ไม่ได้ดีเดย์ขนาดนั้นเปล่าวะ มันขึ้นมาซะ <laughs> โอ้ Spirit Bomb แล้วก็โงกุนไซยะสาม มันขึ้นซะเหมือนเป็นตัวโคตรเทพโบลี่อะไรอย่างงี้ <laughs> น่าจะการันตีใช่ไหม สงสัยเป็นตั๋วการันตี Sparking แน่เลย ถ้าใช่ก็ดีนะ เกมนี้มันแจกบ่อย เออ การันตีแหละ โอเค มา เกมนี้มันแจกบ่อยมาก ตัวนี้ตัวซ้ำนะ มันไม่โหลดซ้าย ผมน่าจะได้ Sparking ตัวไหนก็ตามที่ผมมีแล้ว ก็จะเพิ่มดาวได้ มา อืม ตัวอะไรกันล่ะ เออ ชนะฟรีเซอร์ ตูม ตัวอะไร โอเค ตัวเดิมเลยชิบหอย เพิ่งได้วันนี้แล้วก็ได้สองตัวติดเลยครับผมนะ ตัวอื่นมันก็ได้นะแหม ซุปเปอร์บาจิต้าครับผมนะ แต่ผมก็ชอบในบาจิต้าอยู่ก็อาจจะเอามาเล่นก็ได้ใครจะรู้ <laughs> โอเค ซุปเปอร์บาจิต้า หมดแล้วใช่ไหม ตั๋วฟรีตั๋วอะไรยังเหลืออยู่ป่ะ พวกฟรีวันละยี่สิบเพชรนี่ผมไม่ค่อยได้เปิดเข้าเลย <laughs> นะ มีตั๋วนี่เหรอ ผมมีตั๋วนี้ก็ได้อีกอะโห งั้นค่อยๆเปิดทีละอันให้ครบเลยก็กันนะผมนะ อันนี้ตั๋วที่ได้จากการ พี วี พี ส่วนใหญ่ ตั๋วสีม่วงเนี่ย มาดูดิผมจะได้ Sparking อีกไหม ดวงเริ่มมาผมนะ เกมนี้มันแจกเยอะมากท่านแนะนำเลยนะ แจกดีอะ แต่รอบนี้รู้สึกเหมือนจะไม่มีอะไร เดี๋ยว skip เลยก็ได้ <laughs> ดูแล้วไม่น่าจะได้อะไร อ่ะ เพราะว่ายานก็มีแค่ยาน โอ้ย สีแดงอยู่ สีแดงอยู่ อ่า เลดพูสีแดงท่าน อาจจะพอใช้ได้อยู่ป่ะ ลองดู อย่างน้อยจะมี Extreme สักตัวหนึ่ง นั่นไง เอ้ยเถาไปไป หมดแล้วใช่ไหมตัวดี น่าจะไม่มีแล้วท่าน กดไปเร็วๆเลยก็แล้วกัน โอ้ Extreme อีกรอบอ่ะ อ่าสิบแปดโอเค อืม นบเกลือครับ <laughs> Limit Breaker นี่สี่ดาวเถาไปไปสี่ดาวสิบแปดเย่ ใส่บาแมนโอ้โห มายังหรู มางั้นก็ถึงเวลาแล้วมั้งที่เราจะเปิด Gasha หลักของวันนี้ครับผมนะ เดี๋ยวก่อนจะเปิดมาเปิดไอ้ยี่สิบก่อน <laughs> ยังยังตัวยังทวงโบลลี่ก่อนไหม ลองโบลลี่ก่อนละกัน ทุกวันจะมี Gasha ลดราคาครับผมนะดังนั้นก็แนะนำทุกท่านถ้าเปิดยี่สิบได้ก็ลองเปิดดูแล้วกันเผื่อท่านจะดวงดีเปิดทีเดียวได้มันอาจจะได้ยากแต่ว่ามันก็ถูกอ่ะอืม ไม่มีอะไร skip เลยกันมันไส้นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> เกลือรับประทาน ไม่มียานไม่มีดาวไม่มีอะไรเลย Limit Breaker อืมสามดาวจากโก้ครับผมนะ ไม่เล่นแน่นอนบอกเลย <laughs> ได้มาก็ไม่เล่นแน่นอนบางตัว มากาชาโกฮังยี่สิบคริสตัลใช้ไปก่อน ตัวใหม่เนาะตัวเก่าตัวเก่า ดูจากยานดูจากอะไรก็พอจะรู้ผมนะว่าเกลือไม่เกลือ โอ้ <laughs> skip ไม่มีหานอะไรเลยนะ กู skip ทันทีอย่างรวดเร็ว เซล Limit Breaker อืม เซลล่างแรกครับผมนะ ไม่ดีเลยเลยหรอก <laughs> หมดยัง ยี่สิบคริสตัลนี่หมดยัง Master Pack นี่ก็ได้เหรองั้นก็จัดซะหน่อยละกัน Master Pack สองนี่แนะนำให้เปิดยี่สิบพยายามเปิดได้ทุกวันครับผมนะเพราะมัน rate คูณสองไงถ้าโชคดีเปิดทีเดียวได้ก็ได้เพราะ rate มันคูณสอง เออเปิดอันเดียวอาจจะได้คูณสองได้ sparking เลยใครจะรู้ผมนะ โอ้ สีแดงว่ะมาว่ะ อย่างน้อยต้อง extreme แล้วมั้งเนี่ยถ้าดาวแดงอย่างนี้ เออ อาเชออาเชอ ฮึบ เลดพู extreme ขึ้นไป ผมเริ่มไปจำแอนิเมชันได้แล้วอันไหนจะได้อะไรบ้าง extreme ขึ้นไป extreme ยับ เซลสอง เฮ้ Limit Break สองดาว แต่เปิดมาอันแรกก็ได้ extreme เลยนะเออตัวเดียวได้ extreme งั้นก็มาเลยเริ่มกันเลยดีกว่าผมนะ Multi Summon Master Pack สอง บวก rate drop คูณสองมันต้องได้ sparking อย่างน้อยหนึ่งตัวเปิดทีผมว่าได้ตัวใหม่ด้วย ตัวอะไรวะ อยากได้บาดอกครับผมนะที่ผมเล็งอยู่จาก Gasha นี้คือบาดอกซูเปอร์ไซย่า อืมถ้าผมได้ตัวนั้นมาทีมไซย่าผมจะครบเซต ปัญหาคือคงไม่ง่ายจะได้อะไรไหมเนี่ยสามยานดาวไม่แดง ค่อนข้างธรรมดาตอนนี้โอ้ โอเคสอยฟิสเซอร์ ได้เปรียบฟิสเซอร์ที่โอเคโอเค เลดพูลซูเปอร์ไซย่า อืมชนะฟิสเซอร์อีก อืมโอเค sparking ต้องมาแล้ว อืมใช่ไหม อ่าเปิดมาฮีโร่โอ้ sparking เลยก็บาดอกก็นะบิกโลรวมร่างกับคามิ fuck เอ้ย extreme เมจิตา เห็นไหมผมนะคูณสองเปิดปุ๊บได้ Sparking ปั๊บ rate drop ดีขึ้นมาก ปัญหาคือตัวละครที่ผมเล็งก็ไม่ค่อยมีไงใน Gasha นี้ ที่เล็งหลักๆก็เป็นบาร์ดอกตัวเดียวอะที่อยากจะได้ ใน Gasha นี้ โอ้ Sparking ตัวนึงอู้ what the Sparking สองตัวติดใน multi เดียวครับผมนะ rate drop ดีมากท่านแนะนำให้ไปเปิดกันเลย แต่ว่าดูแต่ตัวที่ได้มานี่ Sparking ที่ได้มาคือปิกโกโลครับผมนะ มันก็ใช่ว่า จะแย่อะไรนะปิกโกโลตัวนี้ แค่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้ใช้หรือเปล่า <laughs> นะครับผมนะ มันเป็นตัวในทีม Regeneration ไง ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย อยากได้บาดอกไซย่าไม่ได้ครับผมนะ อดแหละ น่าเสียดาย เอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกัน ก็ลองดูผมนะ ถ้าเกิดใครที่เล่นใหม่ก็แนะนำให้เปิดก็แล้วกัน เพราะว่ามันมี Sparking เยอะที่ท่านสามารถเก็บได้ แต่คนที่มีตัวละครเยอะแล้วไม่แน่ใจนะ อ้าว เปลี่ยนวันก็เลยกลับเหมือนเดิมแล้ว โอเค <laughs> อ้าว แต่เพราะว่าผมมา cast ตอนมันเปลี่ยนวันพอดี ผมก็เลยกด ยี่สิบ ได้อีกรอบครับผมนะสักหน่อยไหมล่ะอาจัดไป <laughs> นี่ผมนะ Gasha Master Pack สองเนี่ย บาร์ดอกตัวนี้ที่ผมอยากจะได้เว้ย แล้วโกเทนครูดได้เพิ่มก็ดีเหมือนกัน นี่คือละครที่อยู่ในหน้า banner นี้ผมนะโงกุนไซย่าเซล Perfect Form โกเทนคิด ครั้งคิดปิกโกโลอันนี้ได้สองตัวรวดเลยบักแหมงแอนดรอยสิบหกนี่ก็เอออยากจะลองดูเหมือนกัน โกเทนครูดได้มาแล้วผมนะจอมันบูนี่ยังไม่เคยได้เลยมั้งดาบูล่าก็ยังไม่ได้ผมนะโกกุนเออ แล้วก็บาดอกตัวนี้แหละที่อยากได้ไม่เอ้ยไม่ได้ โกฮังตัวใหม่ผมนะ Extreme ตัวนี้ก็น่าสนใจเช่นกัน ปังฮันนี่ปังพึ่งครับผมนะ Extreme ตัวใหม่ของ Gasha นี้ฟาชาตัวใหม่ของ Gasha นี้ แล้วก็โทล่าผมนะตัวใหม่ของ Gasha นี้เช่นกัน มีตัวใหม่ Extreme มา เพิ่มอยู่เหมือนกันครับผมนะ มาลองดูผมนะยี่สิบคริสตัลโอ้ <laughs> skip เห็นยานเห็นดาวเห็นฟรีเซอร์ skip โลดนะ ก็อย่างผมบอกไปผมนะ Gasha นี้พยายามเปิดยี่สิบทุกวันมันมีโอกาสได้เยอะขึ้นก็ลองดูมา Gasha โกฮังไงยี่สิบจะได้อะไรไหม โอ้ห้ายานเอาแล้ว ซิงเกิลนะเนี่ยห้ายานมาว่ะผมว่ามันต้องมีเหลืองแล้วจังหวะนี้ เอาเจ้าไปดูเอ้ยหลบได้มุบ มะ อ่า ห้ายานแล้วไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยเหรอ เออ ได้เลย เออ Extreme แม่เสียดาย เบจิต้า รูตรงอก เท่ไหมเนี่ยเอง แม่งเอ้ยอุตส่าห์มีตั้งห้ายานก็ลุ้น ได้ Extreme มันก็ดีกว่าฮีโร่เนาะมากาชาโบลี่ ขอโบลี่อีกสักตัวได้ไหมในซิงเกิลโอ้โหถ้าได้มานี่ร้องไห้บอกเลย ในซิงเกิลแบบ ยี่สิบ คริสตัลถ้าได้โบลี่มานี่ร้องไห้ Come on อู้ดาวมา ดาวมา ดาวแดง เอาแล้ว เอาแล้วผมนะ มีเหลือง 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 เป็นไง อืม ชนะฟรีเซอร์ด้วย Dragon Troll อืมเปลี่ยนร่างซูเปอร์ไซย่า มาว่ะ เอาดิมา ต้อง Sparking แล้วมั้งเนี่ย โบลี่ come on โอ้ แค่นี้เองเหรอ ถึง Sparking ปะไม่ถึง แค่นี้ไม่ถึงไง ฟรอส ไม่ ไม่มีอะไรพิเศษหรอก <laughs> ตกใจทำไม ตกใจทำไม เฮ้ยเว้ยเด้ย อุตส่าห์ลุ้นนะผมนะ ดาวนี่แดงมา เฮ้ย หมดยัง เหลือเนี่ย Master Pack หนึ่ง เปิดหน่อยไหม อ่า แพ็คนี้ไม่ค่อยจะมีตัวอะไรต้องการแล้วอ่ะ มีไปคูฮัง อ่ะ อ่ะ เปิดเอาไปคูฮังแล้วกันเผื่อฟุก <laughs> มีไปคูฮังที่ผมยังไม่ได้จะได้ จะไปร่วมทีม เออ ไปคูฮังนี่ผมไม่เคยได้นะ แล้วมันมาตั้งแต่เกมออกครั้งแรกตอนที่ผมเล่นตอนนู้นมา skip ไม่ต้องบ่นมาก <laughs> แสด โอเคผมนั่นคือการเปิด Gasha ใหม่ของเกม Dragonball Legends ครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานที่ผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูคลิป Dragonball Legends อีกเร็วๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อน Goodbye and good night
เฮ้ยพวกนาย รู้อะไรไหม ตอนนี้ Bankgarmo เปลี่ยนไปไลฟ์ที่เพจ Facebook แล้วนะ ถ้าใครที่อยากจะติดตามการเล่นเกมแบบสดๆ แล้วก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตาม Facebook Page slash Bankgarmo Game Caster กันได้แล้ว รีบมากันซะนะ ถ้าใครไม่มาแล้วก็ ฉันจะไปตามหลอกหลอนถึงบ้านเลยรู้เปล่า ดังนั้นรีบมาซะนะ รับรองว่าความหวังมีอยู่เยอะมากเลยที่โน่นน่ะ